การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง ต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางอรวรรณแสงอ่อน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รับเงินเดือนอันดับคศสาม โรงเรียนอนุบาลหนองควาย อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง อายุ สี่สิบแปด ปี อายุราชการ ยี่สิบห้า ปี ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปฏิบัติหน้าที่สอนระดับชั้นปฐมวัยปีที่สาม ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์ โดยส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้กิจกรรมประจำวันทั้ง หก กิจกรรมหลัก ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกาย สอง กิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมกลางแจ้ง ห้า กิจกรรมเสรี หก กิจกรรมเกมการศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้สร้างและพัฒนาหลักสูตร สอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ สาม การจัดการเรียนรู้ สี่ สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่ง ห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ หก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ เจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน แปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของ ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง การจัดทำข้อมูลและสารสนเทศของผู้เรียน สอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา สี่ ประสานงานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายและสถานประกอบการ องค์ประกอบที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการการเรียนรู้ สาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่สี่ ด้านงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย คุณคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางอรวรรณแสงอ่อน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลหนองควาย